สวัสดีครับบอลตรงเป็นตุงนะครับฟุตบอลนะครับวันนี้นะครับบางจะพาไปที่ฟุตบอลนะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับนัดกลางสัปดาห์นะครับโดยจะพาไปที่คู่ของแวร์เดอร์เบรเมนนั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับแวร์เดอร์เบรเมนนั้นทีมอันดับที่ 11นะครับ16 นัด 21 แต้มแล้วก็ยูเนี่ยนเบอร์ลินนั้น 16 นัดมี 30 แต้มเรียกได้ว่านะครับเป็นทีมน้องใหม่ที่มาแรงประจำฤดูกาลนี้เลยทีเดียวสำหรับยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับ5 นัดหลังสุดของยูเนี่ยนเบอร์ลินนั้นนะครับชนะรวดนะครับส่วนแวร์เดอร์เบรเมนนั้นเจ้าบ้านชนะ 3 แพ้ 1 แล้วก็เสมอ 1 ราคาเปิดมาที่นั้นเสมอไหนเสมอกันนะครับบางขอมองไปที่ทีมยูเนี่ยนเบอร์ลินก่อนนะครับเพราะว่าฟอร์มนั้นโอ้โหยังคงร้อนแรงต่อเนื่องและก็มีความสม่ำเสมอราคาแค่เสมอนั้นมองว่ายูเนี่ยนเบอร์ลินนั้นไม่น่าแพ้นะครับมีแค่2หน้าเสมอกับชนะนะครับสำหรับบังนะครับ Head to Head ในการเจอกันมานะครับก็เป็นต้นฤดูกาลนะครับก็เป็นฤดูกาลที่แล้วเป็นยูเนี่ยนเบอร์ลินนั้นเปิดบ้านเอาชนะ 3-1 นะครับแล้วก็ไปเยือนเอาชนะ 2-0 นะครับ Head to Head ยูเนี่ยนเบอร์ลินนั้นค่อนข้างที่จะดีกว่าเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วนะครับชี้ไปที่ยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับไปเยือนแวร์เดอร์เบรเมนนั้นจะมีแต้มกลับออกมาครับผมสวัสดีครับ